ในที่สุดนะคะ เราก็เดินทางมาถึงรอบชิงกันแล้ว มาลุ้นกันว่าระหว่างแจ๊บผู้ที่ชนะมาถึง 4 ตาติดกับ F ผู้ท้าชิงในรอบครั้งนี้นะคะ ว่าใครจะเป็น Dev No 1ใน borntodev นะคะถาม F หน่อยค่ะ คิดว่ารอบนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะคะ
ครับ เป็นแจ๊บแล้วกันนะครับ
เอ้ายอมให้น้องซะงั้นเลย
คนนี้เขาฝีมือ จริง
คิดว่าจะเอากี่วิดี
โอ้โห ข้อนี้นี่ให้นาทีนึงก็พอ
เรารู้แล้วเหรอว่าโจทย์คืออะไร
โอ้ <laughs> สำหรับโจทย์ในรอบนี้นะคะก็คือเรียงไพ่ให้เขียนโปรแกรมเรียงไพ่แต่มีเงื่อนไขว่าดูแค่เลขหน้าไพ่อย่างเดียวไม่ได้ จะต้องดูที่ดอกของไพ่ด้วย โดยกำหนดไว้ว่า S จะหมายถึง Spade หรือว่าโพดำ H หมายถึง Heart หรือว่าโพแดง D หมายถึง Diamond หรือว่าข้าวหลามตัด ส่วน C ก็คือ Club หรือดอกจิก ซึ่งถือว่า S มากกว่า H มากกว่า D มากกว่า C ตามลำดับเลยนะคะ ดังนั้นหากเราพูดว่า 8C ก็จะหมายถึงไพ่ 8 ดอกจิก หรือ KH ก็จะหมายถึง King of Heart หรือว่า King โพแดงนั่นเอง ให้เขียนโปรแกรมเรียงไพ่ที่เรียงจากไพ่ที่มีค่าน้อยที่สุดไปหามากที่สุดสำหรับรูปแบบการ Input นะคะ บรรทัดเดียวเป็นไพ่ทั้งหมดที่ต้องการให้เรียงกัน คั่นด้วยเว้นวรรคและ Output บรรทัดเดียวเป็นไพ่ทั้งหมดที่ถูกเรียงแล้ว คั่นด้วยเว้นวรรคค่ะ ในส่วนของข้อจำกัดในโจทย์ข้อนี้จะถือว่า A คือ 1 และมีค่าน้อยที่สุด ใบ้นะคะ กรณีทดสอบสุดท้ายคือการเรียงไพ่ทั้งสำรับก็คือ 52 ใบนั่นเอง ย้ำอีกครั้งนะคะ ทั้งสองคน เกมนี้เราจะเน้นความเร็ว ไม่จำกัดภาษา ไม่เกี่ยงวิธีการเลย พิมพ์เสร็จ รันแล้วได้ติ๊กถูก ตบกิ่ง ชนะไปเลยค่ะ 3 2 1 เริ่ม ฝากขายของเหมือนเดิมค่ะ ใครอยากจะทำโจทย์แบบที่พวกเราทำกันอยู่เนี่ย ก็เข้าไปเล่นหรือว่า create โจทย์กันที่ devlab ของเราได้เลยนะคะ
พี่ทำเสร็จยังครับ
ยังครับ พี่แค่เรียงหน้าเลขอยู่ มันไม่มีหนึ่งใช่ไหมไพ่มีแต่ A ใช่ปะ โอ้ยดัด
ฮะ Oh my god
จะเรียงเลขไอสูตรถูกปะ
ไม่ถูกครับเพียบได้ยังครับ
ยัง
โอ้เขียนเสร็จแล้วเนี่ย แต่มันบั๊ก
พี่ไปช่วยของแจ๊บไง อ้าว
เสร็จแล้วครับ
เอ้ยได้กลับบ้านเลย
เย้ โจทย์ข้อนี้ก็เราได้ input มาเป็น string ยาวๆเนาะที่มี space เราก็มา split ก่อนนะครับ
อืม
เราจะได้เป็น list ซึ่งเราต้องมี 2 อย่างที่เราต้องแยกในโจทย์ข้อนี้นะครับก็คือการเช็คว่าอันไหนมากกว่าน้อยกว่า
ครับ
แล้วก็ การเรียงนะครับ ซึ่งผมมาเขียนการเรียงก่อนก็คือทำเป็น bubble sort ปกติเลยตรงนี้แล้วก็ให้การเช็คเนี่ยใช้ฟังก์ชันเช็คช่วยนะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวอธิบายตรงเช็คอีกทีนึง
อืม
เสร็จแล้วข้างล่างเนี่ยเราก็แค่มาพิมพ์ตามรูปแบบ format เลยก็คือเป็นค่าแต่ละอันใน list ที่ถูกเรียงแล้ว แล้วก็ split ด้วยตัวของเว้นวรรคไปเรื่อยๆแบบนี้ เราก็ได้ format แล้ว ทีนี้มาดู method ในการเช็คนะครับ วิธีการเช็คว่าค่าไหนมากกว่าเนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่างก็คือดอกมากกว่า แล้วก็เลขมากกว่านะครับ อันใหญ่สุดเนี่ยก็คือดอกก่อนถูกไหมครับ ก็คือถ้าอยู่ในหมวด C เนี่ยมันก็จะต้องออกมาเป็น C ทั้งหมดก่อนที่ถูกเรียงจากมากไปน้อย แล้วก็ค่อยเป็น B ค่อยเป็น H ดังนั้นหมวดใหญ่สุดเนี่ยก็คือดอก มันก็จะเรียงเป็นกลุ่มดอกนะครับ ซึ่งตัวดอกนะครับจะเป็น string ตัวสุดท้ายที่อยู่ข้างใน ผมก็เลยใช้ a ลบ1ออกมา จะมี dictionary ที่เก็บดอกอยู่นะครับ ที่จะเรียงเป็น s เท่ากับ 4 h เท่ากับ 3 ลงไปเรื่อยๆ ถ้าตัวดอกของ a เนี่ยมีค่ามากกว่าตัวดอกของ b ก็แปลว่าเราจะต้องสลับนะครับ ก็ให้ return true ทิ้งไป ถ้าเกิดว่าดอกมันเท่ากันล่ะ ก็มาเช็คว่าถ้าดอกเท่ากันเนี่ย ก็จะต้องแปลงค่าตรงนี้เนี่ยให้เป็น number ไว้ก่อน ผมก็จะเรียงจาก a เป็น 1 แล้วก็ Jack แหม่ม King เป็น 11 12 13 ตามลำดับ มาเช็คว่าตัว a ที่เหลือจากดอกตรงเนี้ย ถ้ามันไม่นับดอกก็จะเป็นตั้งแต่ตัวแรกจนถึงก่อนตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น 3 ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่ามันจะมีเคสที่เป็นเลข 10 เราก็จะต้องใช้ 2 ตัวนะครับ มาเช็คว่ามันเป็น numeric ไหม ถ้าใช่เราก็จะแปลงให้เป็น int ถ้าไม่ใช่ก็แปลว่าเป็นตัวอักษร เป็น Q เป็น K เป็น A อะไรพวกนี้ก็เก็บค่าใน value value ก็คือตัว dictionary ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ เป็น a เท่ากับ 1 j เท่ากับ 11 12 อย่างที่อธิบายไป b ก็ทำเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็เอา value ตรงนั้นเนี่ยมาเทียบ a มากกว่าของตัว b ซึ่งผมแทนเป็น x กับ y นะครับ เราก็จะ return true ไป ส่วนในเคสอื่นๆเนี่ยเราตัดทิ้งไปเลย แล้วก็จบด้วยการ return false ก็คือไม่ต้องสลับที่เหลือก็จะเข้า bubble sort ปกติ
ผมบอกแล้วไม่ผิดหวัง
น้องแจ๊บกลายเป็นผู้ชนะในวันนี้นะคะกลายเป็นโนหนึ่งของ
<laughs> คิงนะครับ
borntodev ไปแล้ว
ใช่
เย้ยินดีด้วยค่ะ
ก็ดีใจมากครับที่มาถึงจุดนี้ได้ ไม่นึกเลยว่าจะชนะหมด 5 คนรวดนะครับ
โอ้โห
ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ